ข่าวเด่นประจำวันซายะเปิดตัวยาใหม่ส่งท้ายปี ยาคุชิซายะเจ้าของฉายาเภสัชยาผีบอกแห่งซานไห่จิงประกาศเปิดตัวยาใหม่ท้ายปีมังกร มังกรทะยานรับอรุณ ตัวยานี้มีสรรพคุณยอดเยี่ยมที่เพิ่มความแข็งแกร่งของผู้ดื่มได้ 3 เท่าของปกติ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่ามันจะใช้ได้แค่เพศชายเท่านั้น ข่าวเศรษฐกิจ น้องโซระเด็กประจำร้าน Angel 24 มินิมาร์ทชื่อดังเปิดเผยว่าช่วงนี้งานยุ่งมากเพราะต้องเติมสต็อกให้เพียงพอก่อนวันพรุ่งนี้ คาดว่าเขาดาวในวันนี้ก็น่าจะยุ่งอีกตามเคย พร้อมมั่นใจว่าสินค้าในร้านเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าอย่างแน่นอน โดยเฉพาะกระสุน 0.01 มิลลิเมตร ข่าวแวดวงราชการ กรมความมั่นคงสาธารณะเปิดประมูลชุดว่ายน้ำโรงเรียนนักเรียนโรงเรียนตำรวจเพิ่มเติม หลังหัวหน้ากรมพบว่ามันคับจนแทบจะใส่ไม่ได้ ทางด้านคนที่เกี่ยวข้องนั้นแอบกระซิบกับทีมงานข่าวของเราว่า คนอื่นก็ใส่ได้ตามปกติ มีแต่เจ๊คณะนี่แหละที่ใส่ไม่ได้